วันนี้เราจะไปไหนกันคะ ไม่ใช่ไปฟังเทศน์ฟังธรรมวันนี้วันพระเดี๋ยวพี่ปีจะพาไปฟังธรรมค่ะ
ค่ะ ก่อนจะถึงวัดก็แวะซื้อน้ำก่อนนะคะ ซื้อเครื่องดื่มก่อน เดี๋ยวพอไปถึงวัดแล้วเดี๋ยวจะหิว วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ฝนตกแต่เช้าเลย ที่ไหนฝนตกบ้างคะ
โอเคเลย โอเค บ๊ายบาย ไปไหนแล้วเอาไปปลาใหญ่ไหม ปลาตัวใหญ่เลย นี่เรามาถึงวัดกันแล้ว อันนี้คือกุฏแม่ชีนะคะ พี่ปีจะพาไปดูว่า มากันหรือยัง บรรยากาศดีมาก
มาถึงพอดีเขาสวดมนต์กันเลย แม่กับพี่ปีก็รีบเข้าไปนั่งเลยจ้ะ แล้วก็นั่งสมาธินะคะ ระหว่างรอพระมาเทศน์ให้ฟังอีกทีนะคะ นี่ วันนี้มีคนมาน้อยเพราะว่าตอนเช้าฝนตกนะคะนี่คือคุณย่าตายายมากันน้อย
เอาเลยเลยหยิบข้าวไปเที่ยว เราก็ฟังธรรมเสร็จแล้วฟังการเทศน์เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ปีเขาจะพาขึ้นไปไหว้ข้างบนนะคะพี่ปีไปทางไหน ไปทางนี้เหรอ นี่อันนี้คือบ่อปลาเขาจะปล่อยปลาได้ค่ะ ให้ให้อาหารปลาแล้วก็ปล่อยปลาได้นะ
ก่อนที่เราจะไปไหว้ข้างบนนะคะ เราก็ทำบุญหยอดเหรียญนะคะ แล้วก็ เอาดอกไม้นะคะไปไหว้หลวงปู่ดำนะคะ
เอาดอกไม้เสร็จแล้วเราก็ไปไหว้หลวงปู่ดำกันนะคะนี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนชะอำนะคะเขาจะรู้กันแล้วต้องมาไหว้หลวงปู่ดำนะคะที่วัดชะอำนะคะ ส่วนแม่กับพี่ปีจะมาบ่อยมาก นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่ปีก็จะพาขึ้นไปไหว้ข้างบนนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะแวะมาสักการะมาเที่ยวมากราบไหว้ที่วัดชะอำได้นะคะ บรรยากาศดีมาก นะคะพอเราขึ้นมาข้างบนนะคะ เราก็จะมาไหว้พระ ที่อยู่ในในเขา อยู่บนเขา นี่นะคะมีหลวงปู่ฤาษีนะคะ สวยมากทุกคนข้างในนี้จะเย็นมาก นี่นะคะ ข้างในก็มีพระนอนองค์ใหญ่ ซึ่งคลิปที่แล้วแม่แม่เป้กับพี่พี่ปีก็เคยทำคลิป มาไหว้พระที่วัดชะอำแล้วรอบหนึ่งนะคะแต่วันนี้เป็นวันพระคุณแม่ก็เลยพาพี่ปีมาฟังเทศน์แล้วก็พามาไหว้พระ นี่เราจะไปไหนกันอีก ระวังลื่น
ค่ะวันนี้พามาทำบุญไหว้พระที่วัดชะอำวันนี้เอาแค่วัดเดียวก่อนนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ให้พี่ปีใหม่ด้วยนะคะ